ผมจะขออนุญาตเสียสละนะครับเออ
ในสิ่งที่คุณเสียสละ
ครับพ่อ
ถือว่าคุณ
ผมจะขออนุญาตเสียสละนะครับเออ
โอ้
พี่เอาโทรศัพท์
โอ้
ไม่
ครับไม่ต้องเสียสละครับ เอาทั้งเกือบเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีถ่ายคลิปอยู่
โอ้
มีประโยชน์
โอ้
อ๋อเขาเขาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
หาบ่เห็นพ่อเฮ้ยเกือบแท่งใส่กู
ได้ทดสอบดูแบบ
เป็นเป็นวิถีอีสานนะครับ
ในสิ่งที่คุณเสียสละ
ครับพ่อ
ถือว่าคุณได้เป็นผู้ก่อไฟแล้ว
ได้ไอคนที่ไอมือดำนี่
เฮ้ยมันติดไฟอยู่นะเนี่ยยางเขาดีอยู่นะคะ
ยางดีนะเออว่าไม่ได้
ครับพ่อ
เอาใจปุ่นๆหน่อยนะไม่มีนั่นน่ะบ่มีฟืน
บ่มีเพื่อนกับบ่ติดคือเก่าบัดนี้
ไม่ไม่เอาไม่มาบัดนี้ไม่มีบ่ไม่
เอาซอนลง
มีไม่